ครับคราวนี้จะมาทดสอบนะครับลำโพงสามทางสวยเสียงดีมาจากญี่ปุ่นอีกคู่หนึ่งนะครับ Pioneer นะครับ Pioneer เอส แซด เก้าสิบสอง วี นะครับตัวนี้นะครับ เดิมๆสดๆจากญี่ปุ่นมาอีกหนึ่งคู่นะครับตัวนี้นะครับ สภาพสวยนะครับตัวนี้ ดอกเบสนะครับดอกเบสขนาดเก้านิ้วครึ่งนะครับเก้านิ้วครึ่งตัวนี้นะครับยี่สิบสี่เซนติเมตรนะครับก็เขียนไว้นะครับดอกเบสขนาดเก้านิ้วครึ่งกรวยโพลีนะครับกรวยโพลีขอบผ้านะครับเดิมๆทุกอย่างนะครับไม่มีซ่อมนะครับ เสียงกลางนะครับเสียงกลางขนาดสามนิ้วนะครับ กรวยนี่เป็นไทเทเนียมนะครับเป็นโลหะนะครับเสียงแหลมก็เป็นไทเทเนียมนะครับขนาดสองนิ้วนะครับตัวนี้นะครับ สภาพสวยมากครับสภาพสวยมากครับอาจจะมีริ้วรอยบ้างนะครับบนฝาตู้บนข้างตู้นิดหน่อยนะครับแต่ว่าไม่ผุไม่บวมนะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ย ทนกำลังขับได้ถึงเก้าสิบวัตต์ที่หกโอห์มนะครับ เก้าสิบวัตต์ที่หกโอห์ม เบสดีมากครับเบสหนักแน่นนะครับกลางแหลมใสสะอาดนะครับเสียงแหลมนี่สะใจเลยนะครับฟังเข้าไปเลยนะครับตัวนี้เหมาะมากนะครับกับเพลงลูกทุ่งลูกกรุง ร้องคาราโอเกะ จังหวะมันๆนี่สบายครับตัวนี้นะครับ เป็นลำโพงสามทางนะครับ ตัวนี้เนี่ยขนาดตู้นะครับสูง ห้าสิบสามจุดห้า นะครับกว้าง ยี่สิบเก้า ลึก ยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับท่อเบสอยู่ด้านหลังนะครับท่อเบสอยู่ด้านหลัง นะครับ สภาพตู้ก็โอเคอยู่นะครับ สวยนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวทดสอบเสียงเลยดีกว่านะครับทดสอบเสียงเลยนะครับ
พี่นี้ไงคนหัวใจเดิม ไม่เคยเติม รักใครให้ใจเพิ่มเลย ยังหัวใจเก่ายังคอยเฝ้า รักดังเคยใจมันอยู่ เฉยเฉย มันเบรกเหมือนเอ็กซเรย์ พี่นี้ไงคนหัวใจเดิม ไม่ เคยเสริม เพิ่มใจของใครปนเป ในใจ ของพี่เธอยังเป็นที่รักโอเค ไม่เคยเปลี่ยนเวียนรักหันเห ทายเทไปให้ใคร ใจพี่ซื่อๆมันก็ยังซื่อเหมือนเก่า อยากรู้ว่าใจของเจ้า ยังซื่อเหมือนพี่บ้างไหม เขาว่าผู้หญิง ใกล้ความหวานไม่นานเปลี่ยนใจ ถ้าเธอเป็นอย่างนั้นไป คงมีใครสักคนโชคดี พี่นี้ไงยังหัวใจเดิม ไม่เคยเติมเพิ่มใครลงไปสักที ยังใช้หน้าเก่าหัวใจเรานั้นยังดี พี่คอยเก็บรักษาเช่นนี้ กี่ปีก็จะไม่ลืม พี่นี้ไงยังหัวใจเดิม ไม่เคยเติมเพิ่มใครลงไป สักที ยังใช้หน้า เก่าหัวใจเรานั้นยังดี พี่คอยเก็บรักษาเช่น นี้ กี่ปีก็จะไม่ ลืม
โอเคครับ ใครชอบเบสหนักๆนะครับ แหลมใสๆนะครับ จัดไปเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ เดิมๆไม่มีซ่อมนะครับ สนใจติดต่อมาได้นะครับ ขอบคุณมากครับ